สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจ หลักธรรมที่สำคัญ ประการหนึ่งในพระพุทธศาสนา คือ นิวรณ์ห้า คำว่านิวรณ์ แปลว่า เครื่องกั้น เครื่องปิดกั้นจิต ไม่ให้เจริญในธรรม ไม่ให้สงบ ไม่ให้ปัญญาเกิด พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ถ้าเรายังมีนิวรณ์ห้าอยู่ในใจ เราจะไม่สามารถบรรลุธรรมขั้นสูงได้ นิวรณ์ห้ามีดังนี้ หนึ่ง กามฉันทะ คือ ความพอใจหรืออยากได้ในรูป เสียง กลิ่น รส และสัมผัสทางกาย เช่น อยากดู อยากกิน อยากได้สิ่งของ หรือหลงรักความสวยงาม เมื่อจิตใจถูกครอบงำด้วยกามฉันทะ จะขาดความสงบ เพราะมัวแต่ไขว่คว้าสิ่งภายนอก สอง พยาบาท คือความโกรธ ความไม่พอใจ ความอาฆาตพยาบาท เมื่อจิตเต็มไปด้วยความโกรธ ก็เหมือนไฟที่เผาใจ ทำให้ไม่มีความสุข พระพุทธเจ้าตรัสว่า โกรธเป็นเปลวไฟที่เผาตนเองก่อนเสมอ สาม ถีนมิทธะ คือ ความง่วงเหงา เซื่องซึม ขี้เกียจ ไม่กระตือรือร้น เวลาที่จิตตกอยู่ในสภาพนี้ เราจะไม่มีพลัง ไม่มีความตั้งใจในการทำความดี จิตเหมือนคนหลับที่ไม่ได้ยินสิ่งใดเลย สี่ อุทธัจจกุกกุจจะ คือ ความฟุ้งซ่าน ว้าวุ่น และความไม่สบายใจ ที่คิดแล้วคิดอีก บางครั้งใจเราวิ่งไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ ไม่หยุดนิ่ง ทำให้ไม่มีสมาธิ เหมือนน้ำที่กระเพื่อมตลอดเวลา มองไม่เห็นก้นบ่อ ห้า วิจิกิจฉา คือ ความลังเลสงสัย ไม่แน่ใจในธรรมคำสอน หรือทางปฏิบัติ เมื่อมีความสงสัยในใจ ก็ไม่มั่นใจ ไม่กล้าก้าวเดินทางธรรม จิตจึงไม่สามารถตั้งมั่น หรือก้าวหน้าได้ นิวรณ์ห้า เปรียบเสมือนศัตรูภายในจิต ที่ขัดขวางไม่ให้เรามีสมาธิ สติ และปัญญา การรู้เท่าทันนิวรณ์ คือก้าวแรกของการปฏิบัติธรรม หากเราฝึกจิต เจริญสมาธิ และมีความเพียร เราจะสามารถละหรือระงับนิวรณ์เหล่านี้ได้ และจิตจะสงบ เย็น และพร้อมต่อการเจริญปัญญาเพื่อหลุดพ้นในที่สุด ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ตั้งใจฟัง ขอให้ทุกท่านมีสติ ปัญญา และสามารถละนิวรณ์เพื่อความเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุ